อันนี้ก็อีกพิมพ์หนึ่งนะฮะเป็น ปั้มหลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสอง นะฮะ อันนี้จะลมดำ นะครับแต่ว่า องค์นี้เนี่ยจะเป็นฐานฐานกลมนะฮะฐานกลมไม่ใช่ฐานเหลี่ยมนะครับ เป็นลมดำด้วย นะฮะ หลวงพ่อเดิมนะครับ มีฐานเรียนฐานกลมแล้วมันยังจะมีพิมพ์พวกพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C พิมพ์ G พิมพ์ D อะไรอีกเนี่ยอันนี้นี่นี่ผม ให้ท่านไปหาข้อมูลกันเองนะครับของผมนี่ผมไม่รู้ว่าเป็นพิมพ์แต่นี่ให้ดูแค่รู้ชื่อว่านี่คือหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ รุ่นแรกเป็นเหรียญปั๊มนะฮะสองปีสองสี่แปดสองนะครับ นะฮะ ดูกายภาพภายนอกนะครับ ส่วนข้อมูล อะไรต่างๆเนี่ย ก็เพื่อนๆก็ไปหาข้อมูลใน YouTube หรือช่องอาจารย์ที่เก่งๆนะฮะที่แบบท่านเป็นเซียนแล้วก็ นะ ท่านจะดูตำหนิดูอะไรเนี่ย ก็ ให้ท่านไปดูกับช่องของ อาจารย์โทนบางแคอาจารย์ ดังๆนะฮะพออาจารย์บอยพวกนี้ท่าพระจันทร์พวกนี้นะครับพวกที่ทำคลิปท่าน นะฮะส่วนผมเนี่ยผมให้ดูแค่กายภาพภายนอกแล้วก็ชื่อ ว่าพระองค์นี้ชื่ออะไรเผื่อท่านเจอท่านจะได้รู้ว่านี่คืออุ้ยนี่หลวงพ่อเดิมนะ นะครับ เนี่ย พิมพ์ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ พระพวกนี้เป็นพระราคาสูงนะฮะเป็นพระที่มีราคาแพง เช่าหาราคาแพง ฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็เวลาจะเช่า มาบูชาก็โปรดใช้ ความระมัดระวังด้วยนะฮะมีปลอมเยอะ นะครับ ของผมนี่ไม่จำหน่ายนะครับผมเอาไว้ดู ไม่ขาย องค์ไหนที่ขายเดี๋ยวผมจะบอกอันนี้ไม่ขายนะครับนี่ไว้ชม โอเคครับฝากไว้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะส่วนข้อมูลที่ผมเรียนนั่นแหละ ท่านสามารถที่จะไปหาข้อมูล นะฮะจาก YouTube ช่องของ คนเก่งๆที่เขาทำกันไปเยอะ นะครับ ถอนดูตำหนิดูพิมพ์ดูทรง ดู อะไรพวกนี้นะครับท่านไปเรียนรู้จากตรงช่องอื่นนะครับของผมนี่แค่ ให้ดูเป็นเบื้องต้นนะครับว่า พระแบบนี้ชื่ออะไร นะครับโอเคขอบคุณครับที่ติดตามชมนะฮะ ส่วนรายละเอียดที่ผมเรียนไว้แล้วว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ ผมไลฟ์ไปเรื่อยๆแล้วมีคนติดตามแล้วค่อยแกะออกมาองค์ไหนแท้ไม่แท้ดีไม่ดีก็ว่ากันไปไม่ดีก็ เก็บไว้เป็นเขาเรียกว่าพวกเนี้ยเป็นอาจารย์ของเราเนื้อโลหะพวกเนี้ยพิมพ์พวกเนี้ย ถ้าเรายังจะเล่นมีความรักในการที่จะอนุรักษ์หรือเก็บรักษา พระเครื่องของไทยก็ ต้องเก็บพวกนี้ไว้เป็นอาจารย์ ถึงจะเก๊ถึงจะ ไม่ดียังไงก็ค่อยว่ากันนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ย หาใกล้ๆเคียงนะครับ ราคาไม่แพงนักนะครับ เอามาไว้เป็น เรียนครูของเราเป็นอาจารย์ในการที่เหมือนเราซื้อตำราเรียนนะครับมีตำราเยอะๆเรียนเยอะๆเราก็รู้เยอะ นะฮะเหมือนกันมีพระดู เยอะๆผ่านตาเยอะๆดูของจริงของดีเยอะๆบางทีก็นี่แหละมีเหมือนมีตำราเรียนดีๆเราก็ทำให้เรามีความรอบรู้มากขึ้น นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก เพื่อนๆไปแค่นี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ